ของเรามันจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศบางๆ กินแล้วมันสดชื่น ทั้งหมดตอนนี้มี 33 โต๊ะ
ประมาณเกือบเกือบ130กว่าที่นั่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เต็มทุกโต๊ะไหมคะ
เต็มทุกวัน
ทุกวันเลย
ค่ะเยอะจริงๆบางทีก็มีรอหน้าร้านก็มีค่ะ
มีหลายเรื่องที่ผมยังไม่ได้ทำมีคนที่เรารักอีกเยอะก็เลยแบบยังอยากอยู่ต่อก็เลยสู้
แสดงว่ายังไม่ได้เยอะมากใช่ไหมยังไม่ได้เป็นเยอะมาก
เยอะแล้วครับขั้นสุดท้ายต้องรอเปลี่ยนไต
สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่ย่านพัฒนาการค่ะจุดที่ยืนอยู่เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าถนนพัฒนาการอ่อนนุชตัดใหม่วันก่อนพี่ก้อยเข้าไปใน Facebook อ่ะไปเลื่อนๆดูคอมเมนต์นะคะแล้วก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยมันดีดขึ้นมาคือเขาเม้นต์มาแบบนานมากแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นปีได้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราก็เลยไปลองเช็ครีวิวใน Google แล้วก็รีวิวต่างๆดูนะคะรีวิวเขาบอกว่าร้านนี้มีเมนูให้กินค่อนข้างหลากหลายเลยแล้วก็เมนูหลักเมนูเด่นของเขาเนี่ยค่อนข้างอร่อยแต่จะเป็นอะไรและมีอะไรขายบ้างเดี๋ยวเราไปกินไปลุ้นด้วยกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะเหมือนเดิมเลยคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่มีร้านอะไรใหม่ๆเด็ดๆนะคะเม้นมาได้เลยค่ะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อย
คุณอะไรเอ่ย
ชื่อนกค่ะ
คุณนกนะคะชื่อร้านว่าอะไรคะ
คุณชายก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ไส้แก้วค่ะ
คุณชายก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ไส้แก้วค่ะเปิดร้านปิดร้านกี่โมง
ค่ะ เปิด9โมงค่ะ แล้วก็ปิดประมาณ4โมงครึ่งค่ะ
ค่ะมีวันหยุดไหมคะ
วันหยุดเราจะไม่ fix ตายตัวนะคะ แต่เดือนหนึ่งเราจะหยุด2ครั้ง
เออ
แต่เราก็จะมีประกาศบอกลูกค้าเอาไว้ทางเพจบ้าง ทางที่ร้านก็จะมีป้ายไฟวิ่งบอก
ค่ะทาง
ค่ะ
Facebook อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณนกขายอะไรบ้างคะที่ร้านเนี่ย
ที่เด่นๆเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ไส้แก้ว แล้วก็มีกะเพราเป็ดนะคะ แล้วก็จะมีพวกของทานเล่นอะไรจิปาถะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีหมูกรอบค่ะ
ราคาขายยังไงคะ
เริ่มต้นที่ 60 บาท พิเศษก็จะอยู่ที่ 70 บาท
เป็ดนี่มีกี่เป็ดคะ
มี2เป็ดค่ะ มีเป็ดย่างกับเป็ดพะโล้
แล้วอย่างเป็ดสับนี่เท่าไหร่คะ
ก็จะมีอยู่ที่ 100 150 ครึ่งตัวก็ 250 แล้วก็1ตัวก็เป็น 500 ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างหมูกรอบล่ะคะถ้าเป็นหมูกรอบเปล่า
ห มูกรอบเปล่าๆจะอยู่ที่ชุดละ 150 บาท แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อเป็นขีดหรือเป็นโลก็ได้
อ๋อ ค่ะเท่าไหร่คะเป็นขีด
ถ้าเป็นโลโลละ 700 ขีดก็ขีดละ
ค่ะ
80 บาท
ค่ะซื้อเป็นโลคุ้มกว่าเนอะ
ค่ะ ใช่ <laughs>
<laughs> คุณนกเปิดตรงนี้มากี่ปีแล้วคะ
ตรงนี้ถ้าเส้นนี้นะคะ ถ้าเส้นนี้ก็ประมาณ
เออ
5 ปีกว่าก่อนเมื่อก่อนอยู่ในรามคำแหง2อยู่ในนั้นก็หลายปีอยู่ค่ะแล้วทีนี้มาช่วงหลังๆมันมีวิกฤตที่แบบว่ากำลังการซื้อลดลง
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่านักศึกษาไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
เพราะอะไรคะ
นักศึกษารามคำแหงตอนนี้ก็จะไปเรียนที่วิทยาเขตแถวบ้านเขา
อ๋อค่ะ
ที่เก่าจะเป็นที่เล็กๆ ซึ่งนกก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะขายได้เยอะ
อื
เราขอแค่ว่าเราออกมาก่อนเพื่อให้หลุดจากตรงนั้นมาก่อนแล้วก็ตอนช่วงโควิดเนี่ยแฟนก็มาป่วยเป็นโรคไตค่ะก็ต้องฟอกไตอาทิตย์ละ3ครั้งก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดีว่าแฟนอ่ะเป็นคนที่กำลังใจดีเป็นคนที่ใจเขาสู้มากค่ะถึงได้เรียกเขาซูเปอร์แมน
อ๋อที่เด็กๆเขาใส่เสื้อกันเดี๋ยวว่าจะถามอยู่เลยว่าซูเปอร์แมนมาจากไหนก็ชื่อของ
ทำให้ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แกชื่อซุป
อ๋อ
ทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แกร่งมาก
ค่ะ
ก็เลยซูเปอร์แมนแล้วกัน
อันนี้ก็เลยเอาโลโก้ของซูเปอร์แมนมาเป็นโลโก้เสื้อ
ถูกต้องค่ะ
แล้วในวันแรกที่เรารู้ว่าเราเป็นโรคไตเราตกใจไหม
ตกใจสิพี่โหตกใจมากด้วยแล้วก็แบบหมดกำลังใจพักหนึ่ง
พักหนึ่งเลยนี่นานไหมคะ
อย่างน้อยก็6 เดือนนะครับพี่
ค่ะแล้วเรากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งที่หลังจากหมดกำลังใจได้เพราะอะไร
มีหลายเรื่องที่ผมยังไม่ได้ทำมีคนที่เรารักอีกเยอะก็เลยแบบยังอยากอยู่ต่อก็เลยสู้
แสดงว่ายังไม่ได้เยอะมากใช่ไหมยังไม่ได้เป็นเยอะมาก
เยอะแล้วครับขั้นสุดท้ายต้องรอเปลี่ยนไตคนที่ป่วยมาหาผมบ่อยก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่ป่วยหรือลำบากอยู่นะครับสู้ต่อไปครับเรายังมีลมหายใจสู้ได้ครับพี่
ขอให้หายไวๆหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ครับ
คือน้ำซุปพะโล้เนี่ยมันมีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ของเรามันจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศบางๆแล้วก็เค็มนำหวานตามนิดนึงประมาณนี้
อ๋อเครื่องเทศไม่ฉุน
ไม่ฉุนค่ะกลิ่นพะโล้กลางๆค่ะเพราะว่าคนไทยอ่ะเป็นคนที่ไม่ทานกลิ่นเครื่องเทศฉุนกินแล้วมันสดชื่นแต่ถ้าแบบเครื่องเทศเยอะกินแล้วมันจะรู้สึกอึดอัด
จ้ะ เห็นโต๊ะเยอะมากเลยอันนี้เต็มไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้มี33โต๊ะ
33โต๊ะเนี่ยประมาณเกือบ130กว่าที่นั่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ถ้าเป็นวันที่พีคสุดๆก็คือเต็มทุกวัน
ทุกวันเลย
ค่ะเยอะจริงๆบางทีก็มีรอหน้าร้านก็มีค่ะ
นั่งลมเย็นดีเนอะ
<laughs>
ทำไมติดพัดลมเยอะขนาดนี้
โอ้ยช่วงหน้าลมมากๆนี่คือเหมือนนั่งอยู่ชายทะเลเลยค่ะพี่ก้อย
เนี่ยดูผมพี่ปลิวตลอดเลย มาครบหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเรากินอะไรบ้าง ไอเดียกินด้วยค่ะไม่ได้กินคนเดียวทั้งหมด <laughs> น้ำส้มสด คั้นสดเลยนะจากลูกเลยอันเนี้ย40 บาทโหเยอะมาก เดี๋ยวมาแนะนำตัวละครกันเหมือนเดิมเนาะอันนี้เป็ดย่าง แล้วก็น่ากินมากเลย <laughs> หมูกรอบหมูกรอบเปล่าหมูกรอบเปล่าน้ำจิ้มซีอิ๊วดำใช่ไหมหมูกรอบล้วน
หมูกรอบล้วน สุดยอด
ถัดมาเป็ดพะโล้3อย่างเนี้ย150ค่ะถัดมานะคะจะเป็นรวมเครื่องในค่ะมีเลือดมีตับมีกึ๋นมีไส้แก้วอันนี้ 120
โอ้โห อันนี้ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่เนอะแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะเมนูก็คือบะหมี่อบหม้อดินจะมีสะโพกกับน่องนะคะอันนี้เราเลือกได้นะว่าเราจะเอาชิ้นส่วนไหนเนาะ
มาเป็นกระทะเลย
วางไว้เริ่มแห้งแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีบะหมี่กะเพรา เป็ดพะโล้ ไม่รู้เหมือนกันนะบะหมี่กะเพราเป็ดเดี๋ยวมาชิมดีกว่าจะได้รู้ แล้วก็จะมีนี่เลยเกี๊ยวน้ำลูกเบลเลิ่ง
โอ้โห
เกี๊ยวน้ำหมูเด้งถามเขาแล้วเขาบอกเป็นไม่ใช่หมูหมักนะเป็นหมูเด้งแล้วก็เป็ดย่าง อันสุดท้ายให้ไอเดีย
แล้วก็อันนี้เกี๊ยวทอด
40 บาท
แอบกินไปชิ้นหนึ่ง
อ้าวจริงดิสั่งเป็นกลับมาเดี๋ยวมากินกับข้าวเปล่านะคะเนาะจัดไป ไอเดียรีบเลยนะรีบเลยนะจัดน่องเลยเหรอ
เอาไหมล่ะ
ไม่ให้ไอเดียน่องมันเหมาะกับเด็กมากกว่ามาลองดูกลิ่นหอมดีเนาะเนาะว่าไหม
หอมจริง
หอมไหม เอาตะเกียบไหมเขามีตะเกียบให้นะ <laughs> เร็วมาก เป็ดย่างเป็ดพะโล้ดิเป็ดพะโล้
เนื้อล้วน
ขอบ้าง นุ่มไหม
ๆนุ่มมาก
นุ่มมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวขอแม่ลองบ้างนี่เลยชิ้นใหญ่สะโพก อุ้ยคนเยอะเสียงดังอ่ะ
แบ่งให้
เดี๋ยวกินแบบ ตั้งต้นก่อนค่อยราดน้ำจิ้ม หอมเนาะ
ชิ้นนี้มีหนังด้วยอร่อย
เป็นไง ร่อนเลยเนาะ มันร่อนเลยเนอะแล้วเป็ดคือมีกลิ่นหอมเนอะ
ทำไมอร่อยเงี้ย
ขอชิมสักคำหนึ่งเล็กน้อย
เผ็ดไหมเนี่ย
รสกลางๆค่ะ แต่ได้กลิ่นกะเพราเตะจมูก เพราะให้เส้นบะหมี่เยอะจริงๆในความรู้สึกอะถ้าเป็นแบบผัดแล้วคลุกลงไปเลยอะน่าจะอร่อยกว่าราดนะ อันนี้เรามาเพราะอันนี้เลยมีแต่คนบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยค่ะไส้แก้ว
ตอนแรกที่เห็นวางไว้อยู่นึกว่าเส้นใหญ่
ไอเดียชิมเลย กรุบกรุบป่ะเป็นไงบ้างเหมือนกินอะไร
เหมือนกินเส้นใหญ่ที่กรอบ
เวลาของเป็ดพะโล้แล้วค่ะนี่มาเลยนอนมานิ่งๆให้เราหม่ำ เครื่องยาจีนจะหอมนำนะ ไม่เค็มมากไม่เค็มมาก อ๋อราดเลยใช่ไหมมาแม่บ้างแม่ขอราดบ้าง
จิ้มเขาอร่อยนะ
มา อร่อยจริงๆว่าน้ำจิ้มอร่อยมากเลย
น้ำจิ้มเขาทำเองใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาใช้พริกจินดาผสมกับกระเทียมดอง จานนี้ที่รอคอยมาไอเดียหมูกรอบ หอมเนอะ กินเล่นแบบไม่จิ้มเลย หอมกลิ่นที่เขาไปทอดอ่ะหนังมันจะมีความหอมเนอะว่าไหม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วดำดูนะ รสเค็มหวานจากซีอิ๊วดำแล้วก็เปรี้ยวเผ็ดจากซีฟู้ดนะน่าจะจบ
มีซีฟู้ดที่ทำให้ไม่เลี่ยนเลย
เสียดายเนอะเราวางไว้นานไปนิดนึงเนอะหนังเขาจะแบบ กรอบน้อยลงเนอะ
น้อยลงแต่ว่าก็ยังกรอบอยู่
แต่ตอนที่มันขึ้นมาใหม่ๆแล้วเขาหยิบให้กินเนี่ย คือกรอบมากเลยอ่ะ คือกรอบแบบตกใจเลยอ่ะ เป็ดย่าง
ดูชิ้นในเดียนหนังสีแบบว่านีออนเลย
<laughs> จี๊ดมากใช่ไหม จัดไป ก็คือนุ่มดีนะคะระดับกลางนะถ้าถามพี่ก้อยไม่ได้นุ่มเละอะไรอย่างนั้นนะคะแต่เอกลักษณ์ของที่นี่คือเขาจะมีกลิ่นหอมของตัวเครื่องยาจีนหรือเครื่องเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะพอกินเข้าไปมันจะรู้สึกได้แบบลอยๆมาเต็มจมูกประมาณนี้นะคะขอความชุ่มฉ่ำในลำคอบ้างเกี๊ยวน้ำค่ะเกี๊ยวน้ำหมูเด้งนะคะ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเป็ดย่างมา ลูกใหญ่จังเลยอ่ะ น้ำอร่อย เนาะ ปรุงไหมเดียไม่ต้องเลยเนาะ เอาอย่างนี้เลยเนาะ
ไม่ได้ปรุงเหรอ
ไม่ได้ปรุง น้ำรสตั้งต้นเขาเลย แทบไม่หวานเลยเนอะใช่ไหม แต่จะเค็มนำแต่เกี๊ยวอร่อยมาลองเกี๊ยวกลับกันไอเดีย <laughs> แต่ดูทรงแล้วมันเหี่ยวไประดับนึงแล้วเนอะมัวแต่แบบกินจานอื่นอยู่ ยังกรอบอยู่ เอาใส่ไม้เอาใส่ไม้ อร่อย
ข้างในนี้มีหมูเด้ง
มันเป็นตัวเดียวกับเกี๊ยวน้ำอ่ะ
อันนี้น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
มะขามเปียก แล้วก็ใส่พริก อร่อย เกี๊ยวอร่อย เอ้ยอย่าแย่ง แม่เช้าวันนี้ เราต้องยอมลูกใช่ไหม ตากล้องเอาอันไหนคะ สละลอยแก้วกับลูกตาลลอยแก้วโอเคงั้นพี่ก้อยเอาวันนี้
โคโค่นัท
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน มาชิมด้วยกันค่ะมา สละลอยแก้ว
โอ้โห
อยากได้น้ำแข็งอ่ะ โอ้ยถ้วยเล็กๆย่อมๆอร่อยดีอ่ะ สดชื่นสารพัดครบเครื่อง
ทั้งข้าวทั้งหวานทั้งข้าวทั้งเส้น
<laughs> ก็คือร้านคุณชายก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะคะในความรู้สึกของพี่ก้อยอ่ะพี่ก้อยคิดว่าเขาเป็นร้านอาหารข้างทางอ่ะที่มีสารพัดเมนูครบเครื่องเลยนะลองจินตนาการดูนะคะถ้ามากันเป็นเพื่อนกันมา4คนนะคะแล้วชอบกินกันคนละอย่างอ่ะพี่ก้อยคิดว่าด้วยความหลากหลายเมนูสารพัดอย่างของเขาเนี่ยมากัน4คนนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนได้กินอย่างที่ตัวเองอยากกินเลยนะคะสำหรับเมนูหลักของร้านคือเป็ดทั้งเป็ดพะโล้และเป็ดย่างของเขาเนื้อสัมผัสจะค่อนข้างหนุบหนับมีความเปื่อยระดับกลางและน้ำปรุงรสหรือน้ำราดทั้งสองน้ำของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะคะพี่ก้อยชอบตรงที่เวลาเขายกเอาอาหารมาเสิร์ฟเนี่ยวางลงไปปุ๊บ แทบทุกจานเลยอ่ะจะมีกลิ่นหอมมันอ่อนลอยมาเตะจมูกอ่ะชวนหิวมากๆเลยค่ะทั้งหมูกรอบและเป็ดหั่นมาชิ้นใหญ่เต็มคำโดยเฉพาะเกี๊ยวทอดที่เป็นเกี๊ยวทอดหมูเด้งเนี่ย ชิ้นเขาอ่ะจะใหญ่ไปไหนเนาะสุดท้ายในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่สมชื่อเขาเลยค่ะรสชาติจัดจ้านเข้มข้นจริงๆค่ะสำหรับทุกเมนูที่พี่ก้อยกินแล้วเขาเอามาวางเสิร์ฟอ่ะแล้วก็กินดูแล้วพี่ก้อยคิดว่า ทั้งปริมาณแล้วก็ราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยค่ะทำอะไรจุกจิกจุกจิกอยู่
อันนี้คุณนกเอามาให้
กิน อ๋อหมดไปถ้วยหนึ่งแล้วอันนี้ต่อถ้วยที่เท่าไหร่
สองเอง
และอันเนี้ย
อันนั้นก็สามไง
เยี่ยมจริงๆค่ะไอเดีย พี่ก้อยอิ่มแล้วค่ะแต่ไอเดียยังนั่งอยู่เลยเดี๋ยวคงจะเดินตามออกมานะคะขอปิดคลิปก่อนละกันขอบคุณทุกคนที่กินเที่ยวและอยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงตรงนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกับพี่ก้อยในคอมเมนต์หน่อยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ค่ะไปตามต่อได้ใน Facebook IG แล้วก็ TikTok ค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ